อดีตผู้ใหญ่บ้านแฉเจ้าคณะตำบลให้สีกากินบวบ เคยร้องเรียนไปแต่เรื่องก็เงียบคุณผู้ชมนะครับ จากกรณีของโลกโซเชียลแชร์คลิปหญิงคนหนึ่งซึ่งทำการอมบวบให้กับพระสงฆ์รูปหนึ่งและคลิปเนี่ยมันมีความยาวหลายนาที ต่อมาทราบว่าไอ้คลิปดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แต่ที่ผ่านมาชาวบ้านก็เคยไปร้องเรียนกับหน่วยงานต่างๆ แต่สุดท้ายเรื่องมันก็เงียบ และอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเนี่ยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนี่ยนะครับเขาเปิดใจเลยพร้อมกับนำหลักฐานต่างๆมา เขาบอกเคยไปร้องเรียนกับสำนักงานพระพุทธศาสนาลำปาง เมื่อประมาณสักปี 2566 แต่เรื่องก็เงียบ โดยบอกว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง แต่ไอ้คลิปนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยมันนานและน่าจะถ่ายไว้ประมาณสักปี 57 หรือประมาณ 11 ปีที่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นการแอบถ่ายในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันพระสงฆ์ในคลิปอายุประมาณสัก 70 ปี และมีตำแหน่งเป็นพระครูและเป็นเจ้าคณะตำบลแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อปี 66 เนี่ยตนเองพร้อมกับชาวบ้าน เคยไปร้องเรียนที่สำนักงานพระพุทธศาสนาลำปางแล้ว แต่เรื่องมันก็เงียบ ตนเองพร้อมชาวบ้านเนี่ยเคยนำภาพถ่ายดังกล่าวไปที่วัด ถามพระครูรูปนี้ว่ามันยังไงเนี่ยหลวงพี่ หลวงพี่ตอบกลับมาว่าช่างมันเถอะ ถ้ายังไงมันถึงที่สุดหากเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนั้น ก็จะจบชีวิตตนเอง ส่วนชาวบ้านในหมู่บ้านที่ทราบข่าวก็เอือมระอา อยากให้พระรูปนี้เนี่ยลาสิกขาไปสักที โดยอดีตผู้ใหญ่บ้านยังบอกอีกว่าเจ้าคณะตำบลรูปนี้แอบมีเมียลับๆ มีการแอบส่งข้าวส่งน้ำให้กินกันทุกวัน